สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายที่เคารพรักสุผู้สุคน มื้อนี้ข่อยเฮ็ดต้มเครื่องในแหมพี่น้อง โอ้ย ล้นๆ เต็มหม้อกับข้าวเหนียวจ้า มาเด้อจ้า ต้มเครื่องใน นี่หม่องวางข้าวเหนียว สดฮ้อนๆ เนาะค่ะ <laughs> อากาศท่วมมาเลย ต้มเครื่องในงัว ว้าว สุดยอด สุดยอด โอ้ย ฮ้อนๆ ห่วยๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นไปเลือกเครื่องในมากับมือเลย เลือกเอาเฉพาะส่วนที่แบบบ่ติดมันปานใด มาจ้ะ มา มื้อนี้อาจสิเสียงดังจักหน่อยค่ะ เฮ็ดคลิปยามมื้อเช้าเพิ่นขายของ เสียงเพิ่นมาซื้อของ จะเบิ่งคันแทนาดูล่ะ ปื๊ด โอ้ย <laughs> มุม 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 ไส้ก็มี ปอดก็มี เอ้ย กระเพาะมันจ้ะ คนมีข่าก็ต้องกินข่าจักหน่อย ปอด กินตับกินปอด <laughs> โอ้ย แซ่บแฮง อันนี้ ส่วนไหนมันกระดูก ข้อจะกระดูก <laughs> เนี่ย กระดูกอ่อน นำมันมึงกันนะ ครับ นั่งโต๊ะยัง <laughs> โอ้ แม่งยืดกันเลยเนาะ เฮาอีกแล้วมากันเลย โอ้ย เฮ็ดคลิปยามใดเนาะ ปื๊ดโถ เอา คำใหญ่ๆ เบิ่งจักบาทก็ดู แซ่บแฮง จ้ำเบะลงไป ใส่ ล้างเองกับมือค่ะ บ่คาว คั้นเกลือดีๆ คั้นน้ำส้มสายชู แซ่บแฮง ปั้นเดียวอิ่ม ปั้นใหญ่เดียวให้ อิ่มแล้วค่ะ มีแฮง มีหยังทอ คำสุดท้ายเด้อ แซ่บแฮงค่ะ ลาไปก่อนค่ะ